สวัสดีครับ ก็มาพบกันกับเกม Soul Knight Prequel กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมาทำการเริ่มต้นซีซั่นใหม่กันแล้วนะครับ ซึ่งผมนะครับก็ได้มีอาชีพใหม่นะครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ สำหรับอาชีพใหม่นี้นะครับ ก็เป็นอาชีพ Wild Walker นะครับ ก็เป็นอาชีพที่ต้องทำการเติมเงินก่อนนะครับ ถึงจะเล่นได้นะครับ ก็จะเป็นอาชีพนะครับที่ผสมผสานกันระหว่างนักรบนะครับกับ Herbalist นะครับ ก็จะเป็นสายลูกครึ่งนะครับที่มีการโจมตีระยะประชิดนะครับกับนักเวทแบบพิษนะครับ ก็จะได้มาเป็นนักรบนะครับที่มีความสามารถในการโจมตีระยะใกล้นะครับและทำ damage พิษได้ด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับ build ในการเล่นนะครับที่มาแนะนำในวันนี้นะครับก็จะเป็นการปั่นนั่นเองนะครับทำ damage ด้วยการปั่นนะครับ ทำไมต้องเล่นเป็นสายปั่นนะครับ เพราะว่านะครับสายปั่นนี้เป็นสายที่เล่นง่ายที่สุดแล้วนะครับ แล้วใช้ skill ผูกชะตานะครับที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็หาของง่ายด้วยนะครับ ก็นำมาเป็นสายพื้นฐานเบื้องต้นก่อนนะครับ ในการที่จะนำไปฟาร์มของหรือว่าผ่านบอสในระดับยากๆได้นะครับ ส่วนในการบิวไปสายอื่นนั้นเราก็ค่อยไป หาของแล้วบิวได้ในอนาคตได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับสายนี้ก็ไม่ยากนะครับ ขอแค่มีดาบแดงเท่านั้นนะครับ ก็ทำ damage ได้พุ่งทะลุแล้วนะครับ สำหรับสายอาชีพนี้นะครับ เราก็จะอัพ Strength นำเลยนะครับ แล้วก็อัพ Int เล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มี mana เพียงพอนะครับ นอกนั้นนะครับก็อัพ Strength ล้วนให้หมดเลยนะครับ สายอาชีพ Wild Walker นั้นนะครับ ก็เป็นการรวมกันนะครับ ระหว่างนักรบนะครับ แล้วก็ Herbalist นะครับ ก็เป็นนักเวทพิษนะครับ ก็จะทำการรวมกันเป็น Wild Walker นะครับ อันดับแรกนะครับ เราไปดู skill กันเลยดีกว่านะครับ ในส่วน skill แรกที่แนะนำนี้นะครับ จะเป็นของนักรบนะครับ ในส่วนของนักรบนั้นผมจะอัพแบบนี้เลยนะครับ ก็คงไม่ต้องอธิบาย skill แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาชีพเก่าที่มาจากซีซั่นที่แล้วแล้วนะครับ เราก็จะทำการอัพนะครับลีลารบไปสี่นะครับ แล้วก็อัพออร่ารุกรานนะครับสี่ แล้วก็จะอัพ skill ปั่นนะครับไปสี่นะครับ ก็เป็น skill หากินของเราใน build นี้นะครับ ก็มีอยู่แค่สามอย่างเท่านั้นที่เราต้องอัพนะครับของสายนักรบนะครับ ซึ่ง damage หลักๆนั้นเราก็จะได้มาจากการปั่นนั่นเองนะครับ สำหรับของอาชีพต่อมานะครับ จะเป็น skill ของ Herbalist นะครับ ก็จะเป็นอาชีพใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามา เราต้องทำการเติมเงินก่อนนะครับ ถึงจะเปิดใช้อาชีพนี้ได้นะครับ ในส่วน skill แรกนะครับ ความเชี่ยวชาญด้านพิษนะครับ ก็อัพไปสี่เลยนะครับ ก็จะเพิ่มความเสียหายนะครับ และจำนวนอาการพิษสะสมสูงสุดนะครับ เป็นทักษะติดตัว เมื่อทำการอัพใช้แล้วนะครับ อาการพิษจำนวนสูงสุดเป็นห้านะครับ และความเสียหายชดเชยอีก สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอัพนะครับในการเพิ่มความแรงของพิษนะครับ และในส่วน skill ต่อไปนะครับ ก็เป็นออร่าพิษนะครับ สำหรับอันนี้เราก็อัพไปสี่นะครับ จะทำการล็อกพลังเวทนะครับ ส่วนหนึ่งไว้แผ่ออร่าพิษ เป็นทักษะที่ต้องกดใช้งานนะครับ cooldown จำนวน สอง วินาทีนะครับ จะทำการล็อกนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวทสูงสุด ความเสียหายจากพิษนะครับ เพิ่มเติมบวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายจากพิษนะครับ บวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะมีความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ กับความเสียหายปกตินะครับ หลักๆจะมีแค่สอง skill นี้เท่านั้นนะครับ ที่เราต้องอัพนะครับ แต่มันจะมี point นะครับของ skill ที่เหลือในสายนี้นะครับ ที่เราต้องอัพนะครับ ไม่งั้นจะเปิด skill ตรงกลางไม่ได้นะครับ ผมก็จะไปอัพนะครับ ฝึกพื้นฐาน สอง อันนะครับ และพัฒนาความต้านทานอีกหนึ่งอันนะครับ ก็จะเป็น point ที่ครบในสายนี้แล้วนะครับ ก็อัพแค่นี้ก็พอนะครับ หรือว่าใน point ที่เหลือจะไปอัพอย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับ และต่อมานะครับเราจะมาดู skill ตรงกลางของอาชีพ Wild Walker นะครับ ในส่วน skill แรกนะครับจะเป็น skill ยอดอ่อนแห่งชีวิตนะครับ อันนี้ก็อัพให้เต็มสี่นะครับ ศัตรูที่ตายนะครับจะ drop ยอดอ่อนแห่งชีวิตที่สร้างพลังชีวิตนะครับ ซึ่งจะมีอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิต เมื่อจำนวนนะครับพลังชีวิตสะสมอย่างน้อย สิบ ขั้นนะครับ จะทำการได้รับนะครับโบนัสการเคลื่อนที่ การลดความเสียหายนะครับ อัตราการฟื้นฟูชีวิตนะครับ และการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องนะครับสำหรับอันนี้เป็นทักษะติดตัวนะครับ จะซ้อนทับสูงสุดนะครับได้ สามสิบ ครั้ง และจะได้รับนะครับการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สองจุดห้า วินาที และจะได้รับนะครับการลดความเสียหายบวก สิบห้า ความเร็วในการวิ่งนะครับบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับบวก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill อันนี้นะครับถือว่าเป็น skill ที่ดีมากเลยนะครับ เราแทบจะไม่ต้องมีดูดเลือดเลยนะครับ ก็สามารถฟื้นฟูเลือดให้เราได้อย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับตัวอย่างของ skill นะครับก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับสำหรับอันที่ผมมีนะครับก็คือครบนะครับ สามสิบ ครั้งแล้วนะครับ สำหรับ skill อันนี้นะครับจะเป็น skill ทุบแผ่นดินนะครับ อันนี้จะไม่ได้อัพนะครับ เพราะว่าจะเป็นการบิวไปอีกสายหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งในอนาคตนะครับเราน่าจะได้ลองเล่นอันนี้ดูนะครับ แต่ดูแล้วนะครับน่าจะเล่นยากกว่าการปั่นนะครับ แต่ก็เป็น skill ที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยนะครับ การกระโดดทุบพื้นนะครับ จะทำ damage ฟาดนะครับ และ damage พิษด้วยนะครับ คือติดทั้งสองอย่างเลยนะครับ สำหรับ skill อันต่อมานะครับ ลมหายใจแห่งป่า อันนี้เราก็อัพไปสองนะครับ ก็จะเรียกพลังธรรมชาตินะครับ ให้กลายเป็นอมตะและงอกงามชั่วคราวนะครับ ชูชีพเมื่อเอฟเฟกต์นี้สิ้นสุดนะครับ จะทำการปล่อยระเบิดความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ ตามจำนวนการโจมตีที่เราได้รับนะครับ ระหว่างเอฟเฟกต์ skill นี้นะครับ จะเป็นทักษะที่ต้องกดใช้นะครับ cooldown นะครับจำนวน สิบ วินาที สร้างความเสียหายแบบฟาดนะครับ หกร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ้างอิงนะครับจากพลังโจมตีไฮบริดนะครับ พอทำ damage เสร็จแล้วนะครับ จะสร้างกำแพงขึ้นมานะครับ แล้วเราจะได้รับนะครับ การลดความเสียหายบวก สองร้อยห้าสิบ นะครับ ต้านทานการกระแทกนะครับ บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลานะครับ สี่ วินาที ถ้าในกรณีที่เราต้องการอัพเลเวลถัดไปนะครับ มันก็จะเพิ่มแค่ความเสียหายเท่านั้นนะครับ แต่การลดความเสียหายกับการต้านการกระแทกนะครับ ก็จะเท่าเดิม อันนี้นะครับคือผมอัพมาแค่ในการที่ลดความเสียหายนะครับ เพราะว่าการทำ damage นั้นเรามีปั่นอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าสำหรับคนที่เล่นอีกสายหนึ่งนะครับ ก็อาจจะอัพเต็มไปเลยก็จะดีมากเลยนะครับ skill นี้ค่อนข้างที่จะแรงมาก สำหรับตัวอย่าง skill นั้นจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะสร้างกำแพงขึ้นมานะครับ ล้อมรอบตัวเรา แล้วทำ damage ได้ด้วยนะครับ และจะป้องกันนะครับความเสียหายให้เราเมื่อขณะมี skill อยู่นะครับ อันนี้นะครับผมมีแผ่ไพศาลนะครับ มันเลยดูกว้างมากนะครับ สำหรับ skill ต่อไปนะครับ ธรรมชาติพิโรธนะครับ อันนี้ก็อัพไปสี่เลยนะครับ จะเปลี่ยนธรรมชาติพิโรธนะครับ เป็นความเสียหายจากพิษเพิ่มขึ้นนะครับ จะเป็นทักษะติดตัว แต่มีเงื่อนไขนะครับ คือว่าเมื่อสร้างความเสียหายแบบฟันนะครับ หรือทะลวง หรือว่าฟาดนะครับ สามอย่างนี้นะครับ จะมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำงาน แล้วก่อให้เกิดอาการพิษนะครับ และจะได้รับนะครับ ความเสียหายพิษเพิ่มเติมบวก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ skill นี้นะครับ ความเสียหายแบบฟันนั้นก็รวมไปถึงการฟันแบบปกติด้วยนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราตีปกตินะครับ จะติดพิษด้วยนะครับ หรือไม่นะครับก็ทำการกด skill ปั่นนะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายแบบฟันเหมือนกันนะครับ อันนี้ปั่นแล้วนะครับก็ติดพิษด้วยเช่นกันนะครับ สรุปว่านะครับ skill นี้นะครับช่วยให้เราโจมตีแล้วติดพิษเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ สำหรับ skill ต่อมานะครับลักษณะดุร้ายนะครับ อันนี้ผมก็อัพไปแค่สองนะครับในขณะที่เรานะครับอยู่ในร่างนี้นะครับก็เป็นการแปลงร่างเป็นด้วงนะครับจะได้รับการลดความเสียหายและการต้านทานอาการถอน buff นะครับจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมแก่ศัตรูในขณะที่ dash นะครับ และใช้พลังชีวิตอย่างต่อเนื่องเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับจะเป็นทักษะนะครับที่ต้องกดใช้งาน cooldown นะครับจำนวน สามสิบ วินาที จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตครับจำนวน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของความแข็งแกร่งนะครับ แสดงว่าเรามีความแข็งแกร่งมากเท่าไรยิ่งฟื้นฟูเยอะเท่านั้นนะครับและจะลดความเสียหายนะครับบวก ยี่สิบห้า ต้านทานการถอน buff นะครับบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลานะครับจำนวน สิบห้า วินาทีเมื่อเราทำการแปลงร่างแล้วนะครับแล้วทำการฟันนะครับจะปล่อยการโจมตีระยะประชิดอีกหนึ่งครั้งความเสียหายนะครับจะเป็นแบบฟาดนะครับ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากเราอัพเลเวลถัดไปนะครับการฟื้นฟูพลังชีวิตก็จะยิ่งมากขึ้นตามไปด้วยนะครับแต่ว่าพวกลดความเสียหายกับการถอน buff นะครับก็จะเท่าเดิม ส่วนใน skill ต่อไปนี้นะครับผมจะเลือกอัพเป็นระเบิดพิษนะครับสำหรับ skill นี้จะทำหน้าที่นะครับระเบิดอาการพิษจะสามารถกดใช้ได้สองครั้งแบบต่อเนื่องเลยนะครับจะทำให้เกิดนะครับความเหม่อลอย ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับระหว่างการทำงาน หนึ่งจุดหนึ่ง วินาทีของ skill นะครับ และจะทำการปล่อยการโจมตีพื้นที่หนึ่งครั้งพร้อมทั้งนะครับกระตุ้นความเสียหายของอาการพิษนะครับอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะครับเราก็จะอัพมาช่วยในการเสริม damage พิษนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับจริงๆ skill นี้นะครับน่าจะไป combo กับ skill เมฆกัดกร่อนนะครับอันนี้ก็จะเสกเป็นพื้นที่พิษเหมือนกันนะครับ damage พิษก็น่าจะแรงขึ้นเป็นอย่างมากนะครับถ้าสองอันนี้ combo กันนะครับแต่พอดี point ในการอัพของผมไม่พอนะครับก็จึงอัพ skill นี้นะครับมาแค่ช่วยเฉยๆนะครับ และสำหรับ skill สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเพลงสวดแด่ไกอานะครับ อันนี้ก็จะอัพเต็มไปเลยนะครับมีโอกาสนะครับที่จะได้รับนะครับพลังชีวิตทุกวินาที เมื่อจำนวนพลังชีวิตนะครับสะสมอย่างน้อยสิบชั้นนะครับจะโจมตีนะครับทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนอันนี้นะครับก็จะเป็นทักษะติดตัวนะครับจะทำการปล่อยโจมตีหนึ่งครั้งความเสียหายแบบฟาดนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเป ปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวอย่างของสกิลนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนนะครับจะเป็นระเบิดนะครับบนพื้นรอบๆตัวเรานะครับ ถ้าเราใส่แผ่ไพศาลแบบนี้นะครับสกิลก็จะกว้างมากนะครับ หรือแม้แต่นะครับเราจะฟันนะครับ หรือเราจะปั่นนะครับก็ได้นะครับสกิลก็จะออกมาเหมือนกันนะครับ ทักษะของสกิล Wild Walker นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ และสำหรับในส่วนไอเทมผูกชะตานั้นนะครับของผมก็จะมีนะครับ อันแรกนะครับก็จะเป็นจิตวิญญาณ Snap Call นะครับ ก็จะใส่สองชิ้นนะครับ ก็เป็นส่วนสร้อยนะครับ และส่วนเสื้อทำไมถึงใช้อันนี้นะครับ เพราะว่ามันมีแผ่ไพศาลเป็นสกิลตั้งต้นนั่นเองนะครับ และอันต่อไปนะครับ จิตวิญญาณอัศวินดำนะครับ ก็จะมีอยู่สองชิ้น ก็จะเป็นส่วนดาบนะครับ และส่วนแหวน เราก็จะได้จิตวิญญาณอัศวินดำนะครับ ช่วยในการฟันแล้วติดเลือดไหลนะครับ และอันต่อไปนะครับ สกิลเข้าตัวนะครับ ก็จะมีอยู่สามชิ้นนะครับสำหรับสกิลนี้นะครับ ก็จะมีโอกาสที่เราฟันแล้วติดฟันสองครั้งนะครับ ต่อไปนะครับสกิลสมาธิก็มีอยู่สามชิ้น แล้วแผ่ไพศาลนะครับก็มีอยู่สามชิ้น อันสุดท้ายก็เป็นก่อนหนักนะครับ ก็มีอยู่สามชิ้น สำหรับในส่วนของไอเทมผูกชะตานั้นนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้เลยนะครับ สำหรับในส่วนสำคัญนะครับก็คือดาบนะครับ ดาบแดงบวกเก้าแล้วนะครับสำหรับดาบแดงนั้นนะครับ ก็ใช้หากินในซีซั่นนี้ได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างแรงมากนะครับ แต่สำหรับสกิลของผมยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ต้องทำการรีใหม่นะครับ ในส่วนออปชันนั้นก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับ ในส่วนของใช้ส่วนอันอื่นนั้นครับ ก็ยังเป็นของซีซั่นที่แล้วอยู่นะครับ ก็เอามาใส่ไว้เฉยๆนะครับ ยังคงต้องทำการฟาร์มหาใหม่นะครับ เพราะว่าของใช้ของซีซั่นที่แล้วนั้นถูก drop ลงมานะครับทำให้ออปชันต่างๆนั้นเบาลงไปนะครับ ก็สำหรับอาชีพ Wild Walker ที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการบิวพื้นฐานแบบง่ายๆไปก่อนนะครับ เพราะเราจะใช้สกิลปั่นนะครับในการฟาร์มนะครับในการพิชิตบอสในระดับที่สูงขึ้นไปนะครับ ก็จะทำได้ง่ายมากนะครับ เพราะ damage ในการปั่นนั้นค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะครับ ถ้าเราบิวของให้ดีๆขึ้นไปนะครับสำหรับในตอนที่เราสร้างตัวใหม่นะครับ ก็แนะนำให้เล่นนักรบไปก่อนนะครับ แล้วเน้นในการปั่นนะครับ ก็จะทำให้เราเก็บเลเวลได้ไวขึ้นนะครับ ในการเก็บเลเวลในช่วงต้นเกมนั้นนะครับ ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ แต่เมื่อเราเลเวลห้าสิบแล้วนะครับ ก็จะสบายขึ้นไปอย่างมากนะครับ เพราะเราสามารถที่จะได้ของที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถอัพสกิลต่างๆให้ได้ครบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็สามารถฟาร์มหาของ ฟาร์มหาการ์ดบอสนะครับ มาเพื่อ craft ของต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับเราลงวาไคลี่นะครับก็สามารถทำได้ง่ายมากนะครับในการปั่นนะครับยังไงนะครับก็ลองนำบิวนี้ไปลองปรับใช้แล้วลองเล่นกันดูนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับน่าจะชอบในการบิวคลิปนี้นะครับถ้าหากชอบนะครับก็กดไลค์ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับในบิวหน้านะครับอาจจะปรับเปลี่ยนนะครับไปลองเล่นเป็นสายอื่นดูนะครับว่าสายอื่นนั้นจะโหดหรือไม่นะครับเพราะว่าเราสามารถนำการปั่นนี้นะครับไปฟาร์มหาของแล้วไปบิวเป็นสายอื่นในอนาคตได้นะครับยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ